กราบทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนวันนี้มาพบกับช่องพ่อน้องแชนดี้คือเก่าพี่น้อง กะบ่มีหยังพี่น้องมื้อนี้ มาไฮ่มานามื้อนี้พี่น้อง สิพาเลาะ พามาเลาะ พามาเลาะเบิ่ง ข้าวหว่านพี่น้อง แต่ก็มาเลาะเบิ่งน้ำเนาะ กะ ก่อนอื่นก่อนไปเบิ่งไปชมก็อย่าลืมพี่น้องฝาก นำ FC คนใหม่คนเก่าก็ดีเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งพี่น้อง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากนำพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะ พวกพี่น้องเดี๋ยวพาเลาะลงไปทางนั้นพี่น้อง อันนี้คือเป็นเฮ็ดแบบหว่านพี่น้องบ่ได้ดำเนาะเฮ็ดนาหว่านเนาะ หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ ผักคือจังบุใบแดงๆนี่เนาะ เป็นบางไฮ่หั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้ลอยได้ เนาะ บางไฮ่ก็บ่มีหญ้ามีแต่หญ้าไอ้บ้านเขาเอิ้นหญ้าผักปอด หญ้าไอ้ใบแดงๆนี่ผักอิหยังเขาเอิ้นผักผมกวางบ่ ก็บ่แน่ใจพี่น้อง นี่ไฮ่ใหญ่เนาะ พู้นไปทางนั้นแหละ ตกนาก็ดี ฮอดพุ่น น้ำก็ฝนบ่ค่อยตกยังบ่ทันลาดยังบ่ทันท่วมเทื่อพี่น้อง เนาะ พี่น้อง ยังบ่ได้หว่านปุ๋ยดอกเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ลงปุ๋ยถ้าฝนตกอีกก่อน ฝนก็เป็นขาดๆเขินๆปีนี้เนาะ กระปูมีเด้อพี่น้อง กระปูไต่ตามคันตาม หนองก็ดี หางหนองเนาะพี่น้อง อันนี้ หนองกกถมพี่น้อง สิมีกกถม ต้นกกถม พาเลาะนา น้ำในหนองใหญ่ก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้อง บ่มีฮอดน้ำเนาะ มากับอีการนี่แหละพี่น้อง มาพี่น้อง สิพากลับเด้อบัดนี้เด้อ ข้าวก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดดอกพี่น้อง บ่ค่อยงามปานใดเนาะ ถ้าฝนตกแต่ถ้าเอาปุ๋ยมาใส่เท่านั้นเนาะ ข้าวหว่านมันก็มีหญ้าหลายเนาะ คันว่าสิดำก็แฮงเฮาก็บ่ค่อยมีนำพี่น้อง หนึ่งมาก็ได้ลูกน้อยนำเนาะ เพิ่งออกแต่ไฟพี่น้อง ก็ยังบ่ได้มัดแขนออกแต่ไฟดอกพี่น้อง ก็ว่ามื้อวันเสาร์เนาะ แล้วพี่น้องพาย่างฮอดพี้แหละ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะพี่น้อง กล้องของเฮานี่มันอยากสั่นๆ จักหน่อยเนาะ บ่ได้ใช้ไม้อันนี้จับเด้อพี่น้อง ใช้มือจับเลย ยังบ่มีคุณภาพปานใดเนาะ สำหรับภาพที่ออกมาก็ดี ก็ขออนุญาตนำพี่น้อง ก็ถ่ายไปแบบนี้แหละพี่น้อง กำลังเที่ยงพี่น้อง ตอนเที่ยง 11 12 โมงตอนเที่ยง ก็สิเอาพาเอาหมากกระถินอยู่พุ้นเนาะ มีแต่ต้นเกษตรกับต้นสีดาแหละพี่น้องในนาหลายเนาะ แล้วก็ มีต้นเอ็นทีเนาะ หมากยมหมากยิมไปแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นนากับเจ้าเด้อพี่น้อง นากับเจ้าก็หญ้าบ่ได้อึดดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีแต่นาพ่อน้องแชนดี้เนาะ มันนาหวานพี่น้องเพราะพื้นว่า สิฉีดสิพ่นยากะ มันเฮ็ดกินเองเฮาพี่น้องมันบ่กล้าเนาะ บ่กล้าฉีดบ่กล้าพ่นเนาะขายกะ ได้อยู่ดอกแต่ว่า หนึ่งมากะเฮา กินแบบ บ่ใส่ฝุ่นใส่บ่ใส่ปุ๋ยให้ดีที่สุดเนาะ เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องหมากกระถินก็ดี ก็จะได้พา ย่างมาบ้านนะบัดนี้นะเนาะ หญ้าก็หลายอยู่เด้อพี่น้องงัวก็เอาเมื่อบ้านเนาะงัว4โต5โตเนาะ เอามาปล่อยอยู่เฮือน เดินน้องหัวแดงเนาะ ย่านน้ำท่วมเพิ่นเลยเอามือพี่น้อง หญ้ากำลังขึ้นเนาะ กำลังเมื่อบ้านพี่น้อง ย่างตอนแดดๆนี่แหละเนาะแดดอะไรรอเด้ บ้านเฮาก็ดี โงนเมฆก็คือฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่ใหญ่เนาะ พี่น้องน้ำก็ ฮ้อนขนาด พาเมื่อบ้าน <laughs> อย่างถ่ายไว้ที่แหละพี่น้องขออนุญาตนำเนาะ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องก็เลยถ่าย ทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้อง น้ำในคลองยังฮ้อนอยู่เนาะในห้อง ສຽງນົກກະຕຸງກໍຮ້ອງຕຸ້ງ ຕຸ້ງ ຕຸ້ງ ຕຸ້ງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ໝາກແຕງເພິ່ນກໍຮ່ວງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ເຂົາເຈົ້າຕັດເນາະ ຕັດຫວ່ານຜຸຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັດຫວ່ານຜຸຍເນາະ. ວິທີກຳຈັດຫຍ້າເພິ່ນວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ນາແມ່ເຖົ້າບາງເນາະ. ໂອ້ ທາງນັ້ນເຂົາເຈົ້າກໍຕັດເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຕັດແລະຫວ່ານຜຸຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຫຍ້າຫຼາຍພີ່ນ້ອງເດ້ ກຳລັງປົງເດ້ພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຖອດຍອດເນາະ ເດີພີ່ນ້ອງ. ທາງເມືອບ້ານພໍດີເນາະ. ໂອ້ ແດດພິລຶກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ພາໄຕ່ຄົວເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົວໄມ້ໄຜ່ບ້ານ. ສຽວຄືກັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນວ່າບໍ່ສຽວເດ້ນີ້. <laughs> ອັນນີ້ກໍໄຫຼລົງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄຫຼລົງທາມ ໄຫຼລົງສຸຍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ລົງເມືອທາງສຸຍທາງອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ໂອ້ ສຽວ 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 ສຽວ.
แฮ่ ทางเทิงอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ห้ามลอกเลียนแบบ เป็นความสามารถเฉพาะโตเนาะ <laughs> เห็นนะ <laughs> โอ้ย ตัดติล่ะ ฉันเอาง่ากระเฉดมาให้แหน่นี่ เอาแล้ว กินตำบักหุ่งเนาะ ลงมา ลงมา พอดีเลยนี่ โตขึ้นพอดีเลย เอาหมากกระเฉดก่อนพี่น้อง เอาได้ มันหักลงมาทับได้นี่ได๋ เอามาอีหล่ามา สิขาดย้อนบ่เนาะ จากเกื้องนี่เนาะ เอาหมากกระเฉดก่อนพี่น้อง โอ้ย ลงแล้วพี่น้อง ถ่ายนำบ่ทันเนาะ <laughs> เก็บ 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 บาดนี้ เก็บไปโต หักนี่ หักเอาหมากบาดนี้ เนี่ย โอ้ มันแก่กระเทินเนาะนี่เนาะ ยุบตำบักหุ่งยากแล้วแบบนี้
ยากเนาะ
เรียบร้อยพี่น้อง เอาหมากกระเฉดก็ดี กะสำหรับคลิปพ่อน้องแชนดี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง กะฝากนำเนาะ FC คนใหม่คนเก่าก็ดีเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แต่อย่าลืมพี่น้องกดกระดิ่ง เพื่อว่าจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่พ่อน้องแชนดี้ได้อัปเดตลงไปเนาะพี่น้อง โดนๆเทื่อพี่น้อง อัปเดตก็ดีเนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปทางใดพี่น้อง เฝ้าหมอกำเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี